ดึงดึง ดึงดึง ดึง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 นี่คือคลิปที่จะแสดงให้เห็นว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายกว่าที่คุณคิด ถ้าเปรียบเทียบว่าฉลามคืออนุภาคของบุหรี่ นี่คืออนุภาคของบุหรี่ไฟฟ้า เล็กน่ารักไหม
Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark.
แต่ด้วยความเล็กของมันจึงสามารถพาสารพิษมากมาย เข้าสู่ร่างกายโดยง่าย ไปทำลายปอดจนถึงสมองอย่างรวดเร็ว บุหรี่ไฟฟ้าอันตรายกว่าที่คิด